เวลา 14:05 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการอุปสมบทนาคหลวงณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ผู้แทนพระองค์จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาและประเคนเครื่องสมณบริขารแด่พระภิกษุนาคหลวงซึ่งในพรรษานี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับสามเณรนาคหลวงจำนวน 13 รูปเพื่ออุปสมบทประกอบด้วยสามเณรพรสวรรค์จันหอมสามเณรสุภมิตรประตังถาโตสามเณรกฤษดาถาจันทร์สามเณรปรมินทร์เอี่ยมสิริสามเณรนภสินแซ่หลีสามเณรนทีบุญประกอบสามเณรพิทักษ์พงษ์แซ่กี้และสามเณรอภิวัฒน์คงทันดีจำพรรษาณวัดโมลีโลกยารามเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร สามเณรเกียรติศักดิ์สิงห์สุขจำพรรษาณวัดชัยศรีอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นสามเณรวิษณุนนท์วงศาและสามเณรปิยการยืนยงจำพรรษาณวัดบางพลีใหญ่ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการสามเณรโสพลชนสยองจำพรรษาณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามเขตดุสิตกรุงเทพมหานครและสามเณรณัฐพลบุญชูจำพรรษาณวัดปรีดารามอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม